สวัสดีครับ ประเด็นเด็ดเกร็ดกฎหมาย วันนี้นำเสนอเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ราชการกรณีเกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐ จะต้องดำเนินการตามหลักเกณฑ์ขั้นตอนและวิธีการตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ขั้นตอน การดำเนินการเมื่อเกิดความเสียหายขึ้น ก็จะต้องดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ซึ่งมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาว่าใครเป็นผู้มีอำนาจในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด โดยแบ่งการพิจารณาออกได้สี่กรณีดังนี้ กรณีที่หนึ่ง ความเสียหายเกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่ได้รับความเสียหาย มีอำนาจในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด กรณีที่สอง หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ทำละเมิดเอง ให้ผู้บังคับบัญชาชั้นเหนือขึ้นไป มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ในกรณีที่ หัวหน้าหน่วยงาน ของรัฐเป็นผู้ทำละเมิดพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว ไม่ว่าจะเกษียณอายุราชการ ย้าย หรือตาย ก็ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐคนใหม่มีอำนาจในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด กรณีที่สาม มีความเสียหายเกิดขึ้นกับหน่วยงานของรัฐ โดยการกระทำของเจ้าหน้าที่ซึ่งสังกัดหน่วยงานของรัฐอื่น ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่ได้รับความเสียหาย กับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดอยู่ในสังกัดขณะเกิดความเสียหาย มีอำนาจร่วมกันในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบ ข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด กรณีที่สี่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับหน่วยงานของรัฐมากกว่าหนึ่งแห่ง และหรือความเสียหายเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่ได้รับความเสียหายทุกแห่ง กับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่สังกัดอยู่ในขณะกระทำละเมิด มีอำนาจร่วมกันในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดในกรณีดังกล่าว กรณีเกิดความเสียหายขึ้นต่อหน่วยงานของรัฐ หากมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ไม่เป็นไปตามแนวทางดังกล่าวข้างต้น ก็ทำให้การสอบสวนข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดในครั้งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย ประเด็นเด็ดเกร็ดกฎหมาย เข้าใจเข้าถึงง่ายใช้ได้จริง Facebook กฎหมายท้องถิ่น by DLA สำหรับในคราวต่อไปกลุ่มงานคดีกองกฎหมายและระเบียบท้องถิ่นจะได้นำเสนอกระบวนการที่สำคัญเกี่ยวกับการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดให้ได้ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ